ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันพุธ ผมอยู่ที่วัด ปัญญานันทารามนะครับ วันนี้มาดู ชงโคฮอลแลนด์ มาดู สกน้ำ ให้วัดปัญญานันทาราม คลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะ เพื่อนๆท่านใดใครเห็นคลิปนี้ก็โมทนา สาธุการกันได้เลย อ่ะ ทีนี้มาดู ผลงานของ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ตัวนี้ สารเพิ่มผลผลิต นะ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง งานวิจัยดีๆของท่านอาจารย์กร วันนี้ผมได้นำตัวนี้เข้ามาใช้ที่วัดปัญญานันทาราม หลายเดือนแล้ว นะครับ แล้วก็ เป็นที่ ยอมรับแล้วก็ได้ผลก็คืออัตราการใช้ผมจะใช้ ห้าซีซี น้ำ ยี่สิบ ลิตร นะครับ แล้วก็ปรับหัวสเปรย์เป็นละอองฝอย แล้วก็ฉีดพ่นลงไป ที่ดินที่โคน นะครับ เจ็ดวันครั้ง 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 ทำอย่างนี้ตลอดต่อเนื่อง เดี๋ยวจะพาไปดูผลงาน หก สัปดาห์ละ เดือนครึ่ง ปรากฏว่าไปดูกัน <laughs> ปรากฏว่าไปดูกัน เห็นบ้างไหม อืม อืม ติด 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 ติดไหม อืม นะ ก็ พอได้เห็นผลบ้าง พอได้ทานบ้างเนาะ จากปกติ พระมหาปล่อยแล้ว ดูแลกัน แต่ละท่านก็มีสูตรมี ความรู้ ด้านเกษตรด้าน การให้อาหารพืช ความรู้ความเข้าใจแตกต่างกันไปนะ แต่ว่าผมเลือกใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง งานวิจัยของดร.Gon Sukkasem เนี่ยเป็นหลักเลยเป็นเป็นอาวุธหลักในการที่ผมทำงานดูแลต้นไม้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใด สนใจก็ สอบถามมา คุยกันของผมจะเน้น เน้นไปทาง แนะนำให้เจ้าของสวนต่างๆที่ที่หลงทางที่ยัง มีปัญหาอยู่ผมจะเน้นไป ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะผมไม่ได้เน้น ศัพท์ วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษ พูดทับศัพท์อะไรแบบนั้นผมผมไม่ได้เน้นแบบนั้น นะฮะเน้นให้ เจ้าของสวนเจ้าของฟาร์มต่างๆได้ รู้อัตราและวิธีการใช้ ที่ถูกต้องแต่ละพืช ก็แค่นั้นเอง <laughs> ถ้าอยากได้ข้อมูลลึกๆอะไรก็ แจ้งมาก็จะตอบกลับไปให้หายสงสัยนะ ติดไม่น้อย แต่บอกพระมหาแล้วล่ะให้ให้ให้ส่งน้ำให้ด้วย <laughs> แห้งมากๆมีผลแล้วต้องส่งน้ำให้หน่อย โอเค ตอนนี้ล่ะอ่ะ ใช่ไหม ใช่เลย โอ้ มันเหมือนกันนะ ติดซะแบบ แห้งมาก ติดเยอะดี ต้นนี้ไม่สมบูรณ์นะ แต่ก็มา มาทีหลังก็ก็ยังมานะครับ นี่คือผลงานที่ผมตามดูแลมาหกสัปดาห์แล้วนะครับให้วัด เพื่อนๆท่านใดเห็นคลิปนี้ก็โมทนาสาธุการกับผมด้วยนะ จะได้ได้บุญกัน ปกติเพื่อนๆบอกว่ามะยงชิดเนี่ยคนเลี้ยงเขาต้องใส่สารเคมีอัด คั่วเหนียว RD สองห้าหนึ่งตัวเนี้ย ครบเครื่อง แล้วก็ที่สำคัญเป็น เอ่อ product จากผึ้งเป็นโปรตีนผึ้ง ไม่มีโทษต่อร่างกายกับผู้ใช้และผู้บริโภค อ่ะตอนนี้มาเช้ากว่าเขาแต่ก็ ก็มา เห็นอยู่ นะ อ่ามาดูต้นนี้ เห็นไหม หลับตาชี้ไปตรงไหนก็ได้เห็นนะ ตลอด ตลอด ได้ไหม เพื่อนๆที่รอทานมะยงชิดอยู่เนาะ มะยงชิดหรือมะปราง <laughs> นี่ผมเก็บข้อมูลมาให้ดู นะ เก็บข้อมูลมาให้ดู ยันข้างบนเลย โอเคเดี๋ยวไปดู ทางนู้นอีก อ่ะไปดูต้นใหญ่ ศาลาเสบียงบุญเท่านั้น มีแต่บุญเท่านั้นติดตัวไปได้ เงินทอง เอาติดตัวไปไม่ได้ เอามาดูต้นนี้ต้นนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเขาก็ทิ้งแล้ว <laughs> ผมก็ขออนุญาตมาเห็นมันสมบูรณ์ใหญ่ดี ดูรวมๆ อืม อืมแง้มให้ดู พอได้ไหมล่ะอย่างเงี้ย ได้ไหมโอ้โห ได้นะแก้วเนาะ พอได้แล้ว พอได้แล้ว เนี่ยเอาโปรตีนมโนอะมิโนมาส่งให้เขาเนี่ย ปกติฤดูกาลเนี่ยเขาทิ้งไปแล้ว ดูสิ ดูดีๆนะ ดูดีๆ ไม่น้อย อืม
เฮ้ยจริงว่ามีต้นไหนเราไม่เห็น
ตรงไหน อ่า <laughs> มองไม่เห็น ต้นนึงก็มีอีกต้นหนึ่งนะ มาดูตั้ง ไม่เห็นเห็นต้นนี้ต้นใหญ่ก็รีบโดดลงเข้ามาช่วยเขาเลย ติดไม่น้อยไม่น้อย เยอะอยู่ เออ เน้นดินไป เน้นดินไป คนดูแลไม่เป็นไร ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่เลยน้ำ <laughs> น้ำไม่เติมให้ <laughs> ไม่ส่งเสริมกันเลย ไม่เป็นไร
เออก็มีนะพี่โอก็
อ่ะ ดูอีกทีหนึ่ง นะ อืม ไปเดี๋ยวผมจะไปดูตรงนู้นอีก มีกี่ต้น นี่ก็แก้ให้เนี่ย ดูใบสิ ลำไยหรืออะไร แล้วก็มี อันนี้ก็รักษาให้ด้วย <laughs> มันหนุน สภาพเป็นอย่างเงี้ย แห้งกรอบมาแล้ว ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไปแล้ว เนี่ยดูให้สามต้น ติดลูกแล้ว ใบสวย จากเสื่อมโทรมเนาะ ขนุน อ่ะ มาดูชุดนี้โทรมแบบโทรมจัดเลยแหละ <laughs> โทรมจัดเลยแหละ ผมมารักษาดูรอดตายแล้วนี่ เห็นไหม อ่ะ ดูผลงานผมนี่ แตกแล้ว บอกพี่คนดูต้นไม้อย่าไปฟันเขาทิ้งอีกนะ โทรมมากเลยเหลือแค่นี้ ต้นนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว ตัด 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 อันนี้งานของ ผลงานของโปรตีน อาร์ แอนด์ ดี สองห้าหนึ่ง แตกแล้ว ส่งมาแล้ว เนี่ยเป็นแบบนี้ โทรมไหม อ๋อ ตัด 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 เปลือก แห้งหมด ก่อนหน้านี้ผมก็มาดูแล้วก็ เห็นสภาพ ก็คือได้ดูแล้วว่าอายุเขา ได้อายุแล้วอะผมก็เลย อัดโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี ตัวนี้เป็นโปรตีนผึ้งหกครั้งเจ็ดวันผมพ่นครั้งหนึ่งเจ็ดวันพ่นครั้งหนึ่ง ปลอดภัย นะครับงานดีๆของคนไทยผมใช้ตัวนี้เป็นหลักในการ ช่วยเหลือมะยงชิดชุดนี้ให้วัดอ่ะมาดูผลงานหกครั้งของผม นะ นะ เนี่ย นี่ขนาดต้นนี้ตายไปแบบตีตายแล้วนะ อืมมาดู ดูให้เห็น จะจะ อืมเนี่ยเอาพวงนี้ไปพวงหนึ่ง จะได้รู้ นี่มะยงชิดวัดปัญญานันทาราม นะที่เห็นกันอยู่ ยี่สิบสี่วันพุธที่ยี่สิบสี่ พุธที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะมาติดตามดูกันเนี่ย เป็นแบบเนี้ยลำต้นสภาพเป็นแบบนี้ ดูเลยกันผม ติดตามผลงานมา มะยงชิดชุดนี้เดือนครึ่งแล้ว จากที่เสียหายนะเสียหายไม่ติดแล้วก็ โดบกันมาพอควร มาถึงมือผมผมก็ ใช้อาวุธหลักของผมอะ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง จัดการ ฉีดเลย อ่าอีกสองต้นสุดท้ายต้นนี้เป็นไง ดูซิ โอ้เป็นพวงเลย เป็นพวงเลย อ่าสุดสุดท้าย ยังอยู่ตรงนี้ กำลังไล่ดันออกมา เลยครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ โทรมา คุยกันโทรมาปรึกษาหารือกัน ของคุณ ปลูกอะไรอยู่ นะ แล้วก็มีปัญหาอย่างไร สวยงามอย่างไรเสียหายอย่างไรก็โทรมาคุยกันปรึกษาหารือ ผมก็จะใช้งานวิจัยดีๆงานคุณภาพ ของคนไทยตัวนี้ ครับ ดร. Gon Sukkasem นะครับ คณะเกษตรปฐพีวิทยา Kasetsart Bangkhen นะครับนี่งานวิจัยของดร.กรผมก็ใช้ตัวนี้ช่วยเหลือเพื่อนๆเกษตรมาในหลายๆพืชแล้วก็หลายปีพอควร เพื่อนๆท่านใดสนใจ ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง โทรมานะ ปรึกษากัน คุณประพันธ์ อืม ไม่น้อยล่ะ เจ้า อ่า เจ้าคณะตำบลคลองหก พระมหาสมพงศ์ ครับพระมหาสมพงศ์ ดูแลอยู่นะครับตอนนี้ก็ ให้โอกาสผมคุณประพันธ์เข้ามา ดูแลต้นไม้ให้วัด โอเคครับวันนี้ผมคงจะต้อง รบกวนเวลาเพื่อนๆเท่านี้แหละไม่เยอะหรอก นะ อ่ะไปดูนิดนึงการทำงาน นิดนึงนิดนึง เนี่ย <coughs> ก็ปรับ เป็นหัวสเปรย์ลองเน้นฉีดพ่นลงดินเป็นหลักนะเนี่ย การทำงานแบบเนี้ย ก็ใช้ อาร์ ดี ห้า ซี ซี น้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นเป้สะพายหลังแบบนี้ ง่ายๆนะ เจ็ดวันครั้ง เจ็ดวันครั้ง เจ็ดวันครั้ง